สวรรค์ชั้นที่สามชั้นยามา ยามาภูมิอยู่ในอากาศสูงกว่ายอดเขาสิเนรุ สี่หมื่นสองพัน โยชน์ เป็นภูมิที่สวยงามและประณีตกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ที่พรั่งพร้อมด้วยความสุขที่เป็นทิพย์ ปราศจากความยากลำบากใดๆ ถึงซึ่งความสุขอันเป็นทิพยวิมานและทิพยสมบัติก็ประณีตมาก พระสยามเทวาธิราช หรือเรียกว่าพระสุยามะ หรือท้าวสุยามะเทวราช ผู้มีอายุยืนถึง สองพัน ปีทิพย์ เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นยามา เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นนี้เรียกว่ายามาหรือยามะ เป็นจำพวกอากาสถเทวดา จำพวกเดียว เพราะมีวิมานลอยอยู่ในอากาศเป็นที่อยู่ เทวดาที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปกว่าชั้นนี้ ก็ล้วนแต่เป็นอากาสถเทวดาทั้งสิ้น เทวดาในชั้นยามาภูมิล้วนเป็นผู้มีบุญมาก หน้าตางดงาม มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างผาสุก เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ตามสมควรแก่อัตภาพ ทิพยวิมานเป็นปราสาทเงิน ปราสาททอง ปราศจากแสงพระอาทิตย์และพระจันทร์ เพราะว่าอยู่สูงกว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์มากมายนัก มีความสว่างอันเกิดจากรัศมีแห่งแก้ว และรัศมีจากกายของเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าดอกไม้บานก็จะเป็นกลางวัน ดอกไม้หุบก็จะเป็นกลางคืน เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นยามาภูมิแล้ว สองร้อยปีในมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันในสวรรค์ชั้นยามา ทางไปสวรรค์ชั้นยามา ต้องพยายามสร้างบุญ ต้องเป็นผู้หนักแน่นในการบำเพ็ญบุญ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่คิดว่าเป็นการทำดี แต่คิดว่าบิดามารดา ปู่ย่าตายายได้เคยทำบุญทำทานมาโดยตลอด เราก็ควรได้ทำตามประเพณีที่ท่านเคยทำมา ถ้าผู้นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำกาละกิริยาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นยามา ดูกร เธอผู้มีภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้กระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลประมาณยิ่ง แต่ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อถึงกาลกิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา